สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า วันนี้มาเจ๊าหน่อย เยียะกับข้าวเร็ว น้องปิ้นหลับ ปาไปแอ่วมาเดินแอ่วตี้อันศูนย์ชาน้ำมัน กิ๋นแอ่วจ๋นอิดแล้วก็ปิ๊กมาหลับ ยังบ่ลุกแต่เจ๊า ต๋อนนี้ 4 โมงเกิ่งแล้วเจ้า วันนี้เอาหลัง 7 ศอก ต๋า 2 เซนลง วันนี้เจ้าป้าแก๋งอันผักปังใส่จิ๊นส้ม <laughs> แล้วก็ทอดป๋าแห้งตี้เจ้าป้าเยียะไว้เจ้า มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าจะได้ก่อเจ้า ประมาณเจ้า ป๋าหยังเจ้า ป๋ากระสูบน้อยเจ้า <laughs> บ่หันป๋ากระสูบเมินแล้วเจ้า ป๋าสะไตนึ่งตั๋วเจ้า ป๋าไปไหนหมดเจ้า <laughs> ยังมาเงียบๆ เจ้าวันนี้ ป๋าสร้อยกลมนึ่งตั๋วเจ้า โอ้ย <laughs> ตั๋วเดียวกระโดดนี่แก ถ้าเป๋นตั๋วใหญ่นี่ถ้าจะบ่ได้แล้วเจ้า ถ้าจะไปแล้วเจ้า นึกว่าบ่ได้เจ้า ป๋าขาวปกตั๋วนี้มาแปลกเจ้า บ่โดดเลยเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า โอ้ย ป๋าขาวปกเจ้า วันนี้มันหนาวกว่าใดก็บ่ฮู้เจ้า มันกระโดด มันบ่ค่อยกระโดดเลยป๋าขาวปก ธรรมดานี่กระโดดซดซดอะ เปิ้นสิลำได้เจ้า น้ำเลิกซ้ำให้ สองตั๋วเจ้า ปลาซิวเข้ากับป๋าตะเพียนทรายเจ้า เอา เอา ป๋าหยังเจ้า เอา ป๋าขาปกตั๋วหลวงเจ้า ตั๋วหลวงขนาดเลยเจ้า ป๋าขาปก แล้วก็ป๋าแว่นเจ้า เอา เอา อ้าย กระโดดไปจ๋นได้เจ้า เหลือสองตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยกับป๋าขาปกเจ้า ขาปก โดดออกไปตั๋วนึ่ง ป๋าสร้อยกลมเจ้า จะได้ก่อ ติดเจ้า
เจ้าป้า เจ้าป้า
ป๋าสร้อยกลมนึ่งตั๋วเจ้า วันนี้บ่ค่อยมีป๋าเลยเจ้า ป๋าสร้อยกลมนึ่งตั๋วเจ้า อ๋อ เจ้า <laughs> นับวันยิ่งอ่อยไปติ๊กๆ เจ้า ป๋าขาปกเจ้า คือแบบว่าป๋าจะบ่มีแล้วก่อเจ้า น้ำจ้อง ป๋าสร้อยก๋มเจ้า วันนี้เป๋นวันตี้บ่มีป๋า แย่ตี้สุดเลยเจ้า เงียบเงียบ ได้สองตั๋วเจ้า ป๋าหยังเจ้า โอ้ย สิมาเจ้า หัวปุ๊ดแล้วเจ้า ป๋าสร้อยนกเขากับป๋าสะไตเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยกับป๋าหยังเจ้า ป๋าสร้อยกับป๋าขาวปกเจ้า สองตั๋วเจ้า เริ่มมืดแล้วเจ้า <laughs> ป๋าก็บ่ปอได้เจ้าวันนี้ มันหนาวว่าใดก็บ่ฮู้เจ้า ป๋าบ่เข้า บ่ขึ้น บ่ล่องเลยเจ้า <laughs> ตั๋วน้อยเดียวเจ้า ป๋าหยัง ป๋าสะไตเจ้า <laughs> ยุงนักขนาดเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้า วันนี้นี่สุดยอดเลยเจ้า บ่มีป๋าเลย อ้ายเปิ้นมาใส่แหน่งก็บ่ฮู้ว่าจะได้ ก็อ้ายก็ลงใส่แหน่ง เจ้าป้าก็ตกจ๋ำก็บ่ได้ มีคนมาใส่แหน่งเลยเจ้า บ่ฮู้ว่าจะได้กั๋นก่อ แล้วเจ้าป้าตกจ๋ำวันนี้มันตึงบ่ได้เจ้า เพราะว่ากู้เตื้อถ้าจะมาตกอะ จะลอกกำแรกนี่มันตึงกระโดดแล้วเจ้า มันตึงเข้าตึงติด อันนี้ยกจะใดก็บ่เข้าเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้ก่อเจ้า ปอได้หายง่อมเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้า เป๋นวันตี้แย่ตี้สุดเลยเจ้า ป๋ามันหนาวเจ้า มันบ่ขึ้นมาเลยเจ้า <laughs> ป๋าป้อมบ่กระโดด บ่วิดบ่วิ่งหยังกับแล้วเจ้านี่เจ้า <laughs> ได้ป๋าสักขีด สักขีดอะนะก้าเจ้า ขีด ขีด 2 ขีด ประมาณขีด 2 ขีดนะเจ้า บ่มีปูมีป๋าเลย นี่เจ้า หายไปหมดเลย กู้เตื้อยังว่าวิดพ่อง <coughs> โอเคเจ้า หนาวขนาดเลยเจ้า เจ้าป้าขับรถมานี่ขนหัวลุกหมด ต้องเอาผ้าหมวกกับปิดหูดังไว้ เขี้ยวจะประสั่นอย่างก๊อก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 อะเจ้า หนาวขนาดเจ้า ป๋าบ่กระโดดเลย หนาวจ๋นชนิดตี้ว่าป๋าขาวปกเนี่ยบ่กระโดด กู้เตื้อนี่กระโดดนี่กาวื่นๆ เจ้า วันนี้นี่บ่โดดเลยเจ้า <laughs> มันหนาวป๋าก็เลยบ่ค่อยมีเลยเจ้า มันบ่ค่อยสว่านเลย โอเคเจ้า <laughs> ปอได้หายง่อมเนาะ บ่ดีเบื่อเจ้าป้าก่อน ถ้าเบื่อแล้วก็เดี๋ยวก่อนจะมีหยังหื้อดูแหมละ <laughs> ลงไปแจ้ในน้ำ น้ำเปียงแอวเจ้า แล้วขึ้นมาสุดทีนี้โดนลมครับ แล้วเครื่องมาโดนลมแล้วก็หนาวขนาด ขี้มูกจะปะไหลก็เจ้า <laughs> ผ่านจะบ่สบาย โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมเจ้าป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อตลอด แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย